สวัสดีค่ะ ครัวบ้านนาอาหารอร่อยนะคะ สำหรับวันนี้ก็จะมาทำปลานิลนึ่งสมุนไพรเสิร์ฟคู่กับตำแจ่วปลาร้าแซ่บๆนัวๆมาพร้อมกับเคล็ดลับในการล้างปลายังไงให้ไม่มีกลิ่นคาวไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีการทำกันเลยนะคะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ พอเราได้ปลามาแล้วเราก็นำไปขอดเกล็ดบังสักประมาณ สามถึงสี่ เส้น ตัดท้องเอาขี้เอาไส้ออกให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะใส่เกลือแกงลงไปสักประมาณหนึ่งกำมือใหญ่ๆ ตามด้วยมะนาวหนึ่งลูกใหญ่ๆค่ะ เราจะนำเกลือแล้วก็มะนาวนะคะ มาถูตรงตัวปลาเพื่อเอาเมือกปลาออกให้เกลี้ยงค่ะ ส่วนท้องปลานะคะ เราก็ถูออกให้เรียบร้อยนะคะ ตรงท้องปลาก็จะมีสีดำๆค่ะ พอเมือกปลาของเราหมดแล้วนะคะ เราก็จะนำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ สำหรับปลานิลของเราก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมหมักเครื่องกันเลยค่ะ เราก็จะใส่ผงปรุงรสลงไปสองช้อนชา เกลือแกงสองช้อนชา ทำการนวดนวดถูๆนะคะ เพื่อให้เครื่องปรุงซึมเข้าไปในเนื้อปลาค่ะ นวดนวดถูๆนะคะ ต่อไปค่ะเราก็จะนำใบมะกรูดมาใส่ตรงท้องปลานะคะ เพื่อดับกลิ่นคาวแล้วจะทำให้ปลาของเรามีกลิ่นหอมนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปตรงท้องปลาเลยค่ะ ใส่ใบมะกรูดแล้วก็ตามด้วยตะไคร้ทุบลงไปนะคะ ใส่ลงไปแล้วเดี๋ยวเราจะหมักทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีค่ะ สำหรับปลาของเราก็หมักครบเวลาแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำมานึ่งค่ะ เราก็จะตั้งหม้อต้มน้ำให้เดือด พอน้ำเดือดดีแล้วเราก็จะนำซึ้งมาวาง รองด้วยใบตองนะคะ จากนั้นเราก็จะนำตะไคร้ทุบมาวางค่ะ วางรองไว้นะคะ จะได้มีกลิ่นหอมตามด้วยใบมะกรูด ต่อไปก็จะนำปลามาวางเลยนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ เราก็จะใส่ ใบขึ้นฉ่ายลงไป ตามด้วยใบมะกรูดอีกทีค่ะ ปิดฝาหม้อนึ่งต่อด้วยไฟกลางประมาณ ยี่สิบห้า นาทีค่ะ ระหว่างที่เรารอให้ปลาสุกค่ะ เราก็จะนำหอมแดงกระเทียมพริกแดงนำมาคั่วให้สุกค่ะ สำหรับพริกแดงหอมแดงกระเทียมของเราก็คั่วสุกแล้วนะคะ ต่อไปก็จะนำมาใส่โครก ตำต่อไปเรื่อยๆ เพื่อให้หอมแดงกระเทียมของเราละเอียดพอหยาบๆนะคะ ค่ะ ก็จะเอาละเอียดประมาณนี้นะคะ ละเอียดพอหยาบๆค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการปรุงรสนะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสด้วยชูรส ตามด้วยน้ำปลาร้าแล้วก็ปลาร้าตัวนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตำส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เพื่อนๆสามารถชิมรสชาติตามที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ พอรสชาติได้ที่ตามที่เราต้องการแล้ว เราก็จะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ค่ะ สำหรับปลานิลของเราก็นึ่งสุกได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สยกออกตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สำหรับวิธีการทำปลานิลนึ่งสมุนไพรเสิร์ฟคู่กับตำแจ่วปลาร้าแซ่บๆนัวๆก็เป็นกับข้าวง่ายๆบ้านๆอร่อยๆค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะ รับรองเลยว่าอร่อยแซ่บไม่ผิดหวังแน่นอน หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ